สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการGEE CH ครับกันอยู่เกม Black Desert Mobile อีกครั้ง วันนี้ผมจะพูดถึง patch อัปเดตประจำวันที่ 31 ตุลาคม ปี 2023 นะครับว่ามันมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกก่อนนะครับ ที่เป็นไฮไลท์หลักที่สุดของสัปดาห์นี้นั่นก็คือ ชุดแฟชั่น Halloween ของปีนี้นะครับ ที่จริงต้องบอกว่าเป็นของปีที่แล้วดีกว่าที่ไม่ทำออกมานะ เพราะว่าเกิดเหตุสะเทือนขวัญนะครับทางฝั่งเกาหลีนะครับ โดยที่ชุดชุดนี้นะครับ เมื่อทำการซื้อแล้วจะได้ชุดฉายาที่ชื่อว่าสยองขวัญมานะครับ เป็นชุดฟักทองนะ มีทุกอาชีพ อย่าลืมไปซื้อกันนะครับผม ต่อไปนี้นะครับ รอยแยกโกลาหลทุกแห่งนะครับ จะปรับให้เวลาการอยู่ในโกลาหลต่อ1อันเนี่ยจะเหลือแค่ 18 นาทีเท่านั้นทุกอันนะครับ ถ้าถามว่ามันดีกว่าอันเดิมไหมก็ต้องบอกว่าดีกว่าอันเดิมนะครับ จะเพิ่มอัตรา drop นะครับพร้อมกับ rate ที่ชดเชยตามเวลาที่เสียไปด้วย อีกทั้งผมลองทดสอบมาแล้วปรากฏว่าค่อนข้างที่จะดีกว่ามากๆเลย ก็อย่าลืมไปทำการฟาร์มรอยแยกโกลาหลแบบใหม่กันนะครับ ที่ปรับเวลาเหลือแค่ 18 นาทีต่ออันเท่านั้น การปรับ balance อาชีพนี้นะครับ จะปรับอยู่ 2 อาชีพพี่น้องนะครับ ระหว่าง Choryeong นะครับกับฮาวารายองนะ ขอเริ่มที่ Choryeong ก่อนนะครับ Choryeong นะครับปรับ skill ที่ชื่อว่าเสียงเรียกแห่งบุปผานะครับ ลบผล super armor ด้านหลังออกนะครับขณะใช้ทักษะ ซึ่งจะเพิ่มผล add-on ใหม่ที่ชื่อว่า super armor มาแทน นั่นแปลว่า skill นี้นะครับ ระหว่างใช้ข้างนอกนะครับ จะไม่มี super armor ด้านหลังแล้ว จะต้องเลือกระหว่างการใช้ป้องกันหน้าหรือ SA นะครับ สามารถมาเปิดปิดได้ที่ add-on ใหม่ได้เลยนะครับสำหรับ skill นี้ ต่อมาครับบทเพลงแห่งจันทราครับ เพิ่มความเร็วโจมตี และสหิตจุตินะครับ เพิ่มความเร็วการโจมตีเช่นเดียวกัน2 skill นี้ปรับมาได้ค่อนข้างที่ดีมากๆทำให้เวลาปราบบอสนะครับเร็วขึ้นเยอะและฟาร์มดีขึ้นมากๆครับ ต่อมาครับหน่อไม้เยียวยานะครับก็คือลบผลเพิ่มความเสียหายทักษะ 5% ออกไปนะครับ พร้อมกับปรับ skill ชื่อว่าบุปผากลืนกินนะครับจำนวนการใช้งานจาก 2 เหลือ 1 เท่านั้น ถ้าถามว่า Choryeong ยังเล่นได้ไหมต้องบอกว่ายังเล่นได้เหมือนปกตินะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ต่อมาครับฮาวารายองครับ skill ถูกปรับ skill แรกครับฟาดวายุบางเบาครับ เพิ่มระยะเคลื่อนที่นะครับ ปรับเปลี่ยนผลให้ศัตรูจะถูกช็อตเมื่อโจมตีครั้งแรกเป็นผลเมื่อศัตรูช็อตเมื่อโจมตีสำเร็จ นั่นแปลว่า 5 โจมตีศัตรูในระหว่างใช้ skill สำเร็จจะติดสถานะช็อตนะครับ ไม่ใช่แค่ครั้งแรกครั้งเดียวแล้ว พร้อมกับเพิ่มความเสียหาย PVE และ PVP เพิ่มขึ้นนะครับในส่วนนี้ ต่อมาครับ skill ชิคาน่าเพิ่มความเร็วโจมตีของทักษะนะครับ ปรับให้สามารถเชื่อมต่อไปยังทักษะอื่นได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นหรือเร็วขึ้นนั่นเอง ต่อมาสกิลพัดบุปผานะครับ เพิ่มจำนวนการใช้ทักษะจาก 1 ครั้งเป็น 2 ครั้ง พร้อมกับปรับใช้ผลสลบเมื่อโจมตีครั้งที่ 2สำเร็จครับ ต่อมาครับพลังโชติช่วงครับ ปรับระยะการเคลื่อนที่ของสกิลนะครับ อีกหนึ่งสกิลครับกระแทกหน้าครับ ปรับระยะการเคลื่อนที่เมื่อโจมตีศัตรู เพิ่มระยะต่อเนื่องของผล super armor ที่ปรับใช้หลังจากโจมตี คือการโจมตีครั้งที่ 2 นั่นแหละ ปรับเปลี่ยนการโจมตีที่เชื่อมต่อระหว่างกระแทกหน้านะครับ ไปยังผลเชิงลึกต่างๆนะครับทำให้มันดีขึ้นนะในส่วนนี้ ต่อมาครับสกิลปลดพลังจิ้งจอกนะครับ ปรับปรุงให้สามารถเชื่อมต่อไปยังสกิลอื่นได้เร็วขึ้นนะครับ มีผลกระเด็นแล้วเมื่อโจมตีสำเร็จนะ อีกทั้งยังปรับเพิ่มโจมตีพิเศษของทักษะด้วยเมื่อใช้ผลเชิงลึกนะครับ ต่อมาจิ้งจอกล่นเล่นนะครับ ปรับ ระยะการเคลื่อนที่ของสกิลให้เคลื่อนที่ได้ไกลขึ้นนะ เรื่องดินแดนผู้กล้าฮานุมนะครับ ต่อไปนี้สามารถส่งคนนะครับ มาเก็บความรู้ในดินแดนผู้กล้าบาเลนเซียได้แล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถส่งตัวละครนะครับ มาเก็บความรู้ตรงนี้ได้แล้ว โดยที่ความรู้นะครับ ระหว่างภาคตะวันตกและภาคเหนือใช้ CP 11,000 ขึ้นไปนะครับ ภาคใต้ 13,000 และตะวันออกครับ 23,000 อย่าลืมมาเก็บความรู้กันนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ต่อมาครับ เขาวงกตโมเวกครับ ปรับลดความสามารถของด่าน 3 ด่านต่อไปนี้ ห้องบ้านแมงมุมยักษ์ ห้องอัญมณีระดับสูงสุด และห้องเปลวไฟและร่างจำลองนะครับ ปรับลดความสามารถลงทำให้ผ่านได้ง่ายขึ้นนะ ในส่วนของคอนเทนต์นะครับ รถม้าภาษีบาเลนเซียนะครับทำการลดนะครับ HP ของรถม้าลดลงถึง 50% ด้วยกันนะครับ ในส่วนของกิจกรรมนะครับ กิจกรรมแรกนะครับทำการเชื่อมต่อเกมเป็นเวลา 120 นาที รับของรางวัลเป็นตัวนี้ครับ ตุ๊กตาภูตดำนะครับระดับสูง สามารถกดใช้เพื่อสุ่มของรางวัลนะครับ 50-50 นะครับ กลายเป็นกล่องท้าทายระดับ 1 ได้นะครับ จาก 1 กลายเป็น 2 ได้ หรือจาก 2 กลายเป็น 3 เป็น 4 นะครับ ได้หมดเลย หรือจะกดใช้ตามระดับกล่องที่ได้รับก็ได้เช่นเดียวกันครับ ของรางวัลก็จะมีบ่งบอกอยู่นะครับว่าได้เท่าไหร่อะไรบ้าง โดยที่ระดับสุดท้ายจะได้ถึง 977 อันต่อกล่องนะ ต่อมาครับ กิจกรรมสนับสนุนพัฒนาเร่งด่วนครับทำการปลูกผักใช้พละกำลังกำจัดศัตรูรับของรางวัลตามที่กำหนดเลยครับทำได้ทุกวันนะ ต่อมาครับ กิจกรรมผู้นำเลสซิ่งครับจะจัดขึ้นในวันที่ 3-6 นะครับ เวลา 5 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะ โดยที่จะมีไอคอนนะครับ ปรากฏอยู่ที่มุมซ้ายบนข้างแผนที่ พร้อมกับบัตรเชิญที่อยู่ในตู้จดหมายเพื่อนๆสามารถเข้าร่วมได้นะครับ ในส่วนนี้แล้วก็แข่งของหารางวัลกันครับ ต่อมากิจกรรมกำหนดการเพิ่มบอสและหนังสือนิทานแห่งประเทศแห่งรุ่งอรุณนะครับทำการกวาดล้างวันละ 10 ครั้งนะครับรับของตัวนี้ไปเลย นั่นก็คือกล่องสุ่มหินตอกตานะครับอันด่างสีแดงไปถึงชมพูนะ ต่อมาครับร้านค้าพิเศษ Halloween ครับตรงนี้กดไปเลยนะครับ จะอยู่ในร้านค้าเพลนะครับเป็นรายสัปดาห์ส่วนใหญ่นะ ก็มาดูกันครับว่าอยากซื้ออะไรกันในส่วนนี้นะสามารถไปเลือกซื้อกันได้เลยนะครับจบไปแล้วครับสำหรับคลิปอัปเดตประจำอาทิตย์นี้ต้องบอกไฮไลท์น่าจะอยู่ในอาทิตย์หน้านะครับที่จะมีบอสศาลาสีดำนะครับที่เป็น4ตัวใหม่เข้ามาในส่วนนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถดองไปเพิ่มเติมได้นะครับเพื่อสำหรับลงบอสในอาทิตย์หน้าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือจะเก็บจำนวนรอบนะครับของอาทิตย์หน้าไว้หลังเปิดเซิร์ฟเข้าไปลงตัวใหม่ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆไหนชอบแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกดปุ่ม Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับแต่วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม